วันนี้เราไปไหนกัน
เราไปโรงเรียนค่ะ
เราไปโรงเรียนนะคะ ไปวันแรกนะคะ เปิดเทอมแล้วนะคะ ป๊าป๊าคิดถึงอเดย์แย่เลยอ่ะ ไม่ดีอ่ะอเดย์ป๊าคิดถึงอเดย์แย่เลยอ่ะ อเดย์คิดถึงป๊าไหม
คิดถึง นี่ยายแย่นี่ยายแย่ป้าได้ยินตื่น ต้องน้ำไหม
มีสิที่โรงเรียนมีห้องน้ำสิ
ต้องน้ำน้ำไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ต้องอาบน้ำด้วยเหรอที่โรงเรียนอ่ะ
ไม่ต้อง
อืมไม่ต้องไง
อาบน้ำที่บ้าน
อ๋อที่บ้านแล้วไงคะ teacher บอกว่าไงบ้าง teacher บอกว่าอะไร
ห้าม
ห้ามทำอะไร
ห้ามให้ป๊าป๊าเข้าไปเล่นกวนโยรวย
ให้เพื่อนเยอะเกินไปใช่ไหมป๊าเลยเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ป๊าเลยเชื่อไม่ได้
<laughs>
เดไม่ปีนเก้าอี้นะลูกรู้เปล่า
เดี๋ยวปากแตก
แล้วปากแตกอีกนะ
ใช่ไม่ไม่ปีนนะ ไม่ลากเก้าอี้ไปมารู้ไหม
นั่งอย่างเดียว
อืม
นั่งอย่างเดียวใช่ไหม teacher เลี้ยงเก้าอี้ให้หนูเอง
ถึงโรงเรียนเจียง
ใกล้ยังใกล้ถึงสะพานยัง
ลังเล
ยังเลยเหรอคะ
ลังเล ไกลมากเลย
ไกลมากเลยเหรอ ผ่านยัง <laughs> ดีใจไหมได้ไปโรงเรียน
ไกล
ดีใจใช่ไหม
มา
อยู่กับป๊าโห โม้เหรอ ว้าอยากอยู่กับป๊าเหรอ
ป๊าป๊าไม่พาไปที่พักนะ ได้ไหม
ได้
อยู่กับป๊าเหรอ
ไปสวนแทนนะ
ป๊าใจดีไหม
ป้าได้ดี
อ๋อที นะจ๊ะ สนุกไหม
สนุกแหละ
ได้ขนมเยอะแยะเลยใช่ไหม
อยากไปอยากไปแม่
อยากไปที่บ้านไหนบ้านนี้เล็กเหรอ เอาเล่นกับเพื่อนดีๆนะไม่แกล้งคนอื่นนะโอเคไหม ไม่ทำร้ายคนอื่นนะ
หน้านะไม่จิ้มตาเพื่อน
นะ จิ้มตาเพื่อนได้ไหม ไม่ได้นะครับจิ้มตาเพื่อนนะเจ็บนะ
ชูทำอะไรกัน
อืมชูบอกทำอะไรกันคะ คุณชูเพชรบอกทำอะไรกัน
จิ้มตา
จิ้มตาไม่ได้นะ เจ็บเลยนะ
กูบอก
ใช่
ห้ามจิ้มตาเพื่อน
<laughs> ปล่อยมือฉัน
ไม่เอา
ปล่อยมือฉัน
ไม่เอาหนูเธอป๊าป๊า
ไม่ชอบป้าเหรอ
ปล่อยหนูฉัน
อะไรนะ
ปล่อยหมูฉัน
ปล่อยมือฉัน ปล่อยมือฉันนะ
ไม่เอา ร้อนเหรอ
ร้อนสิ
เนี่ย
โอเค see you ค่ะ
ใช้ขายาวแล้ว
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมั่วๆป้ายัง อืมเดี๋ยวเจอกันนะโอเค
เร่ เร่เร่เร่
<laughs> ไม่ร้องไห้ได้เก่งมากเลยใช่ไหมเดโตยังเอาบ๊ายบายกล้องด้วย บ๊ายบายเจอกันตอนเย็นนะโอเค